อ่ะมันใช้ แย่เอาแย่อย่าปะทะแย่ใช้เท้าแย่เอาจึ๊บเอาจิ้ม มา ใช้จิ้มเอาใช้จังหวะการจิ้มเอา ใช้แย่เอาแย่เอียงข้างเข้าเอียงข้างเข้าคนป้องกันเอียงข้างเข้าเอา เอียงข้าง ไอ้ตรงนี้ เอาให้ได้ประตูดิ เออนั่นแหละ เอาบอลตรงนี้นะอย่าไปเก็บทำไมลูกนั้นนะ เออนั่นแหละลองดู ก็ลองลอง เอาแค่ห้าสิบนะอย่าไปอ่าพอพันอันนี้ไปเปลี่ยน เอาแค่ห้าสิบนะอย่าเข้าปะทะคือครึ่งเอาเอาเพื่อนไปได้ก็ปล่อย เฮ้ยใช้เยอะๆก่อนดิไม่ใช่ว่าจะไปแล้ว เอาแต่ประตูไม่มีประโยชน์หรอก ลองใช้ดิว่าจะไปได้ไหม ถอยถอยถอยเผาถอยเขียดอยู่นู่น เอามา